รู้สึกลมมันจะพัดก่อน
สวยไหมคะ ดอยอินทนนท์นะคะ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นมาตอนนี้แสงเป็นสีทอง ตรงนี้เป็นจุดชมวิวนะคะ อีกนิดนึงก็จะขึ้นไปบนยอดสูงสุดของดอยอินทนนท์นะคะ แต่หลายๆคนก็เลือกที่จะอยู่จุดนี้นะคะ เพราะว่าจุดนี้เป็นที่พักรถแล้วก็มีอาหารให้ทานนะคะ ตรงข้างหน้าป้ารองเนี่ย ถ้าแสงขึ้นมาอีกนิดนึง เราจะเห็นเป็น เป็นเวิ้งใหญ่มากเลยนะคะ มองด้วยตาเปล่า แต่ในกล้องอาจจะไม่เห็น เห็นไหมคะ เราได้รับแสงทองตอนเช้าเลยนะคะ
เออ เย็นหัวนี่เอง
ตอนเช้าซึ่งเป็นอะไรที่สวยงามมากนะคะ
ใช่ <laughs> ต้องพันหน่อยเย็นหัว ผมสั้นด้วย
สวยงามมาก แล้วก็มีคนนะคะ เข้ามายืนกันเพื่อจะถ่ายรูปเอาแสงทองนี้นะคะ และด้านหลังเป็นอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ จอดรถนะ จอดรถแล้วก็ทานอาหารได้นะคะ เมื่อกี้ป้าลองทานเรียบร้อย ข้าวต้มเอ่ย ไข่เอ่ย มีให้เลือกนะคะ นี่ก็เป็นเส้นทางที่วิ่งขึ้นมานะคะ ใช้เกียร์ต่ำเพราะว่าอย่างนั้นนะคะ โอเค เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกรอบนะคะ